สวัสดีค่ะอยู่กับพี่ผลช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะวันนี้พี่ผลพามาเยี่ยมชม น้อยหน่านะคะที่ปลูกไว้ที่บ้านพี่ผลเองนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็น ฤดูน้อยหน่านะคะที่เขาออกผลมาให้เราได้กินนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ปลูกที่บ้านนะคะ อันนี้ก็ แบ่งให้บางกิน อันนี้เป็นน้อยหน่าพันธุ์ พื้นบ้านนะคะน้อยหน่าหนังนะคะ ส่วนอันนี้ที่ปลูกไว้ในเข่งก็เป็นน้อยหน่าเกษตรนะคะฝ้ายเกษตรนะคะตัวนี้ยังไม่เป็นนะคะ พี่ฝนก็จะปลูกไว้ รอบบ้านเลยค่ะเพราะว่าน้อยหน่านี่เขาปลูกง่ายแล้วก็ได้กินเร็วนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ ให้ดูนะคะ ลูกนี้ โอ้ ใหญ่มากเลย ลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ดูลูกนี้นะคะ โอ้ เด็ดแล้วนี่ อันนี้เป็นน้อยหน่า หนังพันธุ์พื้นบ้านนะคะ นี่ เดี๋ยวนี่โอ้มดเข้าไปกิน แต่ยังไม่มีหนอนนะคะนี่ดูแล้วนี่ โอ้ยังกินได้อยู่ค่ะ นี่นะคะเป็นน้อยหน่าหนังพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ที่ปลูกไว้ รอบๆบ้านก็ได้กินแล้วนะคะ ลูกนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะนี่เก็บได้แล้ว นี่ เก็บได้แล้ว อย่างนี้นะคะ นี่ถ้ามันเยอะๆอย่างนี้นะคะเราก็จะเก็บแล้วนะคะตาห่างๆแบบนี้ นี่ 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 ส่วนลูกนี้เก็บได้หรือยัง อันนี้ เก็บดีไหมเนาะ ที่จริงก็เก็บได้แล้วนะคะนี่นี่ นี่เพราะว่าตามันห่างๆแล้วนะคะนี่อันนี้พี่ฝนเก็บเลยทั้งนั้นเดี๋ยว บ่างมาเจาะนะคะมีบ่างตัวหนึ่งสีขาว วิ่งอยู่ตามรั้วบ้าน วันนี้พี่ฝนก็ มาหาเก็บน้อยหน่าที่ปลูกที่บ้านนะคะ อันนี้ นี่ลูกนี้ก็ เก็บได้แล้วนะคะนี่นี่นี่ เก็บได้แล้วนี่โอ้มด นี่ไม่รู้สูงถ้ามันสูงอย่างนี้นะคะเราเก็บไม่ถึงเดี๋ยววันปีนี้เดี๋ยวหมดรุ่นนี้แล้วพี่ฝนจะตัดกิ่งนะคะตัดตอนกิ่งให้เขาเตี้ยๆเราได้เก็บถึงเพราะน้อยหน่านี่ถ้าหมดลูกแล้วเนี่ย ให้ตัดกิ่งนะคะตัดกิ่งลงเลยแล้ว ปีหน้าเขาจะขึ้นมาอีกแล้วลูกเขาก็จะโต นี่ ส่วนต้นนี้ยังไม่มีลูกนะคะต้นนี้ยังไม่มีลูก นี่นะ ปลูกไว้อ้อมบ้าน นี่ ปลูกไว้ เอาไว้ กิน เพราะน้อยหน่านี่เขาต้น โตแล้วเราก็ตัดให้เขาเหลือประมาณนี้ได้นะคะนี่ พอเขาเป็นลูกแล้วเราก็ตัดให้เขา เหลือประมาณนี้เดี๋ยวเขาก็ออกลูกมาให้เราอีกอันนี้กำลังออกดอกนะคะอันนี้คือ น้อยหน่าฝ้ายเกษตร2นะคะนี่พามาดูน้อยหน่าฝ้ายเกษตร2นะคะที่ปลูกไว้ในเข่งนะคะ ลูกเขาโตพอจะเก็บได้หรือยังนะคะ นี่พี่ผลจะห่อเอาไว้นะคะ ป้องกันมดแมลงหนอนนะคะแต่อันนี้เพิ่งแกะออกนะคะนี่เพิ่งแกะออกอันนี้ก็ได้แล้วนะคะ เป็นลูกครั้งแรกนะคะนี่อันนี้ฝ้ายเกษตร2นะคะ อันนี้พี่ผมก็จะเก็บแล้วนะคะนี่สำหรับลูกนี้นะคะนี่ ผลลูกแรกของเรานะคะนี่ รูปทรงเขาก็จะเป็นเหมือนรูปหัวใจนะคะ อันนี้นะคะนี่ฝ้ายเกษตร2นะคะที่ปลูกไว้ในเข่ง ลูกแรกของเรานะคะ ได้กินแล้วค่ะ อันนี้โอ้โห สองลูก ต้นเอียงเลย อันนี้ นี่ โตแล้วนะคะนี่อันนี้คือที่เป็นพันธุ์ฝ้ายเกษตร2นะคะ ก็จะลูกประมาณนี้อันนี้ก็สองต้นพี่ฝนก็จะผูกเอาไว้อย่างนี้นะคะนี่ พอได้กินอยู่ค่ะน้อยหน่าที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะสดๆจากบ้านเรานะคะ น้อยหน่าหนังพันธุ์พื้นบ้านนะคะ มีฝ้ายเกษตร2มา1ลูกนะคะนี่ กินด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องดินน้ำลมฝนแฟมมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ